อุ้ยแปลกไปอีกเลยศรีสะเกษโลนึง10 ขีดคือบ้านเฮาบ่นี่
บ่ครับ
150
แม่น300
เป็น300อันนี้
สั่งไม่หลุม
มันขางัวขาหมานี่
ขามา ไปโหลดจังได บ่ได้ดอกผมมีพอผมด่าเด้งสิเอ้ยโทรศัพท์มาเนี่ย
ฮะ
เอามาแล้วโทรศัพท์มาแล้ว จอดก่อน
โอ้ยหวาน
ใส่เกลือนิดนึง
ซ้ายนี่เกลือ
คนคนคน
ก้อยกับข้าวเจ้าครับพี่น้อง ก้อยข้าวเจ้าว่าท่าน มาแล้วครับมาแล้วปลาล่า Eed Ponglang หอมแซ่บนัวสไตล์อีสานบ้านเฮาหลายท่านมากินส้มตำร้านสะแตกแดกตับบอกว่าอร่อยแซ่บนัวน้ำปลาร้ามีจำหน่ายไหมตอนนี้มีแล้วนะครับใครอยากแซ่บอยากนัวครับเชิญได้เลยครับพี่น้องครับน้ำปลาร้า Eed Ponglang สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับตอนนี้อยู่กับอาจารย์วิกเอลซง
สวัสดีครับ
อาจารย์วิกตอนนี้มื้อนี้เขามาใส่นี่
ศรีสะเกษครับราศีสไลด์ครับ
ราศีสไลด์บ้านเกิดเมืองนอนของน้องกักมือเบส
มือเบสครับ
เชิญนะครับ
พี่น้องครับ
น้องกักมาตั้งแต่2 มือแล้ว
ครับผม
บุญกฐิน
กฐินใหญ่
เขาเอาบอกว่าก้อยสูตรศรีสะเกษนี่บ่คือหม่องอื่น
แม่นครับบ่คือหม่องอื่นครับ
จังไดเพิ่นก้อยจังได
เพิ่นสิเน้นหอมครับผม
เน้นหอม
หอมแดงเพราะว่ามัน
เมืองศรีสะเกษกับเมืองหอมเนาะ
ครับผม
ไม่ถึงว่าใส่หอมเป็นแบบเป็นหัวเลยบ่ต้องซอยจังซี่บ่
โอ้ซอยอยู่ครับซอย
ซอยอยู่
ครับผม
อ๋อนี่บ่งัวพวกอยู่ในคอกกันบ่นั่น
นี่คอกครับ
เห็นบ่อาจารย์โชคนั่น โอ้เออนั่นแหละโอ้งัวในคอกเดี๋ยวสิมาเบิ่งว่าสูตรศรีสะเกษ ก้อยสูตรศรีสะเกษว่าซั่นว่าบ่คือหม่องไหนว่าซั่นก็เลยสิมาเบิ่งและก็ได้ยินข่าวว่ากินก้อยกับข้าวเจ้านั่นวะ
ข้าวเจ้าครับผม
ครับผมถือมาที่แรกเพราะมาน้ำแข็งใสครับ
เป็นหยัง
ย่างมาใกล้ก้อยกับข้าวสวยครับ
โอ้ย สดเลือดใส่ข้าวสวย
ครับผม
ก้อยสูตรศรีสะเกษยังไงใครไม่รู้ยังไม่เคยชิมต้องมาดูครับสูตรยโสธรก็มียโสธรสูตรนู่นสูตรนี่จังหวัดบ่คือกันแต่มื้อนี้มาศรีสะเกษได้ข่าวว่าเนื้อทั้งนี้ก็บ่คือเนื้อทั้งอื่นเด้
ครับผม
เห็นบ่คือเนื้อทั้งอื่นนี่ตับนี่มันแทบสิบ่เหลือแล้วเด้
แม่นครับ อยู่นี่ตับหลายครับ
ตับหลายบ่
ตับหลายตับหลาย
ห่วยโอ้ ปาด เหลือเท่านี้บ่ครับ ใส่มาเบิ่งดู ตับเอาบดเลยได้บ่นี่
ได้ครับ
เอ้าคนอื่นก็จะสิได้กินบ่
มีอยู่ครับเหลืออยู่
มีอีก
แม่นครับ
แมนบ่นี่ผมซื้อตับมาจากไสนี่งัวคือมีหลายตับแท้
บ่รู้ครับ
ฮะ เออเฮ็ดเองเลยบ่งัวนี่
บ่ครับพ่อเฮ็ดครับ
พ่อเฮ็ด
แม่น
ตัวเคยเลี้ยงงัวบ่
เคยครับ
เอาดีๆอย่าปากเคยงัวบ่
บ่เคยครับ
โอ้ยากเด้ควายได้อยู่แต่ว่างัวมัน
เคยเห็นแต่งัวกันครับ
งัวนี่คันงัวบ่ได้งัวถีบอยู่เด้อย่าไปหาเฮ็ดเด้อ
บ่ครับ
เออกระดูกนี่เอาน้ำเด้อนี่กระดูกอันนี้
ได้ครับ
นี่เอาสิไปเฮ็ดก้อยเขาบอกว่าก้อยของศรีสะเกษนี่บ่คือก้อยทางอื่นบ่หำ
แม่นครับ
สูตรมันจังได
สูตรอยู่กับคนเฮ็ดครับ
อยู่กับคนเฮ็ด
แม่นครับแล้วแต่คน
แม่นความมันอีหลีวะอยู่แต่คนเฮ็ดเนาะ
แม่นครับไผเฮ็ดแซ่บไผเฮ็ดแจ่วแซ่บก็แซ่บครับ
บ่ ไผเฮ็ดแจ่วแซ่บก็แซ่บ
แม่นครับ
บ่คือหม่องใด
บ่คือครับหม้องอื่นเฮ็ดแจ่วคนละแบบครับ
หม่องอื่นเฮ็ดแจ่วจังไดหม่องอื่นน่ะ
หม้องอื่นอาจสิเปรี้ยวผสมหวานนะครับ
เปรี้ยวผสมหวาน
แม่นครับ
บ้านมึงกินเนื้อแก้วเปรี้ยวหวาน
แม่นครับ
อุ้ยแปลกไปอีกเลยศรีสะเกษแก้วแบบเปรี้ยวหวาน
บ่คือไผครับ
บ่แม่นเป็นมึงผู้เดียวบ่เคยไผเนี่ย
แม่นครับเพราะผมบ่กินครับ
บ่กินอ๋อบ้านจังหวัดอื่นอาจจะเป็นเปรี้ยวหวานแต่ของโตล่ะ
แม่นครับ บ่กินครับผมบ่กินแจ่วครับกินแต่เนื้อ
กินแต่เนื้อบ่กินแก้ว
แม่นครับ
มึงไหวบ่นี่
ไหวครับ
เอาตับนี่ตัวว่าขายได้เนาะเอาตับเลย
ได้ครับ
ตับนี่เลยเหมามาถุงมาปกติเราไปซื้อเนื้อแถวอีสานนะครับตับสิบ่ได้หลายปานนี้เด้อตับนี่เขาเจ้าสิแบ่งขายกับเนื้อที่ละโล2โลเนาะหำเนาะ
แม่นครับ
อยู่หม่องนี้อำเภอหยังก็หำนี่
อำเภอราศีครับบ้านสังแก้ว
บ้านสร้างแก้วเนาะ
ตำบลสังปีครับ
โอ้ทางท่านสมัยเว้ย
ทันสมัยอยู่ครับ
โลนึง10ขีดคือบ้านเฮาบ่นี่
บ่ครับอันนั้นขาดทุนครับ
มันต้องแข่งไหนมึง
อันนี้ โล8ขีด
โลละ8ขีดทั้งเนี่ย โอ้บ่คือเฮาว่ะ
ครับ อันนี้510 บาทครับ
อันนี้อะไร
อันนี้ตับ
อันนี้ตับโลเท่าไหร่
นี่ครับ
ตับโลเท่าบาท
โล 280ครับ
ตับโลละ280
แม่นครับ420
อ๋อเนื้อมันจะมีราคากดของแต่ละเนื้อ
แม่นครับ นี่ครับ
เนื้อต้ม150
นี่150
ต่อบัดนี้
อันนี้ก็150
อันนั้นเนื้อยังไง
อันนี้เนื้อต้มครับ
ต้มด้วยกันต่อ
150ทั้งหมดเจ้าบาทครับ
ฮะ
เจ้าบาทครับ
อันนี้300เนาะเฮ้ย
แม่นครับ อัน300ครับ
อันนี้เท่าไหร่นี่
150ครับ
150
แม่น300
เป็น300อันนี้
สั่งไม่หลง
โอ้ย หลงมาสั่นเอาตับ
420ครับ
เป็น720เนื้อนี่ร่วมกันเป็นเท่าไหร่
700
เป็น1,200เนื้อ520บ่
แม่นครับ
1,240 1,300มันได้บ่
ได้ครับเอาครับ1,300 300แม่นบ่ครับ เอาครับ
ได้เนาะห่วย สิลดให้หลายแท้1,300เนาะ
ครับ
กระดูกได้ในบ่กระดูกดิ
ได้ฟรีครับให้ฟรีเลย
ขอกระดูกน้ำ
ได้ครับ
นี่เด้ยังเนี่ย
ตะกาเงินครับอันนี้บ่ได้
เอาไปบ่ได้ <laughs> ถอดออกเลย ปกติขายบ่นี่หอยไว้เองยังมันหมดกินบ่ได้นี่
ให้คนเบิ่งครับ
คนเบิ่งเนาะ
เอาคน
คนก็เบิ่งอยู่ว่าเอาหอยไว้
เบิ่งครับ
เบิ่งอยู่เลยเนาะ
แม่นครับ
ให้ฮู้ว่ามีคนขายอยู่เนาะ
บอกครับให้ฮู้ว่ามีเนื้อครับ
ฮู้ว่ามีเนื้อ
แม่นครับ
มันขางัวขาหมานี่
ข้ามาครับ
โอ้เอาขาหมามาหอยแทน เอาโอเคโอเค ไปบ่ซ่อนถุงซ่อนหยังให้เลยบ่บ้าเฮาได้แล้วอยู่นี่มาตะโดนไปนี่
13 ปีแล้วครับ
13 ปีตั้งแต่เกิดเลยบ่
แม่นครับอายุ 16ครับ
มึงอายุ 16ต่อใหญ่มาจากหม่องอื่น
บ่ย้ายครับอยู่นี่แหละครับย้ายมาแต่โรงพยาบาลครับ
อยู่นี่ อายุ16 ปีแต่มึงอยู่นี่มา13 ปีแล้วแต่อยู่นี่ตลอด
ครับ
อีกโดนบ่นี่ บ่โดนเนาะไปขอบใจไร
ขอบคุณมากครับ
ครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วเนี่ย ท่านได้จ่ายเงินลืมบ่วะ เดี๋ยว ขอบใจไรน้อง ได้เงินยังไงอยู่นี่
โอ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนไอ้หยุดก่อนอย่าเฝ้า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 ไอ้
ฮะ จังไดเดี๋ยวนี้
ผมบ่ทันได้เงินอยู่ ผมบ่ทันได้เงินอยู่เดี๋ยวพ่อผมด่า
โอ้ว่าไปอีกละ
เอาอีหลีพ่อผมสิด่า
เอาท่านได้จ่ายบ่
ไปโหลดจังได บ่ได้ดอกผมมีพ่อผมด่าเองสิเนื้อเสียไปใส่เราได้
โอ้ย ก็ถือว่าไออิดมาก็บอกเราไป
บ่ได้ ผ่านบ่ผ่านเลยครับเฮ็ดได้พ่อผมกลับมาถามเนื้อผมไปใส่บัด
ฮะ
เนื้อผมไปใส่บัด
ก็จะบอกแล้วทีล่ะ
เอาแล้วสิเบิ่งดิครับ แล้วมีกล่องวงจรได้
ไอ้ฟ้าวน้อง
เขามีกล่องวงจรได้
ไอ้ฟ้าวอีหลีน้อง
ผมแจกจับไอ้เลย
ฮะ
ผมมีกล่องวงจรเลย
ไอ้ฟ้าวอีหลีน้อง
บอกผมแจ้งจับไอ้เลย
เอาจ่ายจังไดล่ะบัดนี้
เอาเงินดิไอ้
ไอ้มีโอนเด้
โอนหน้าร้านมีไอ้ในบัญชีผมก็มี
ไปเดี๋ยวไอ้
ไปเลย <laughs> จอดก่อน
เดี๋ยว
มันไม่ใช่
ไอ้ไปโค้งรถกันครับไป
เอาอีหลีบ่ บ่เสือ
ไปโค้งรถกัน
จอดนี่ก็ได้ไอ้
เดี๋ยวรถมันไหลอันตรายไปโค้ง
บ่เป็นหยัง บ่มีไอ้บ่มีรถบ่มีรถรอผมได้บ่ เฮ้ยโทรศัพท์มาเนี่ย โทรศัพท์มาเนี่ย
โอ้ย
สแกน QR code ก่อน
ที่โค้งไปก็บ่ได้บ่ได้นี่
บ่ได้ไอ้
รถมันอันตราย จอดหุ่มๆไป ไอ้จอดหุ่มแป๊บเดียวน้อง
นี่เดี๋ยวไปข้างหน้าก็ห่มไอ้ บ่แม่นล่ะอันนี้ห่มไกลเกินเบรกก่อนไอ้เบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อนไอ้เบรกก่อน
ไปยกไป
อย่าฝ่าอย่าฝ่าเอ้ย
ไปเลย
เอาผมขี่รถน้ำใหม่ดิเอามาแล้วโทรศัพท์มาแล้ว
ฮะ
จอดก่อน
โอ้ยก็มานำเอาหยังสิเนาะ
เอาผมนำเอาเงินแล้วเนาะพอผมด่า
นำมาหยังนี่
นำมาเอาเงินครับ
ค่าหยัง
ค่าเหนืองัวครับ
โอ้ยอยากอายเขาเจ้าให้อายไปกินซะ
นี่ สแกนครับสแกน
โอ้ยเนาะ โค้งไปก็บ่ให้โค้ง
บ่ไอ้โค้งเฮ็ดได้ไอ้นี่ผม
โอ้ย
1,300 1,300
1,200 1,200 1,250
เอ้าว่าหันไอ้บอก 1,300
เอา 1,300 ไป
โอ้ขอบคุณครับ
นี่ข้าวยางน้ำนี่
ครับกดเลยครับ กดเลยครับ กดอีกนะครับ
อ๋อ
โอ้ขอบคุณครับไปได้แล้วครับ
โอ้หมอนี่เอาอีดีไว้เนื้อโอ้เมนูนี่พี่น้องครับเดี๋ยวไปเบิ่งว่าสูตรศรีสะเกษนี่อาจารย์กักกับอาจารย์วิกเพิ่นบอกว่าเพิ่นมาก่อนแล้วเพิ่นบอกว่าสูตรบ่คือไผเดี๋ยวไปเฮ็ดกันครับสูตรแบบบ้านๆเลยครับไป
เจอกันครับ
ตอนนี้นะครับผมพูดถึงเจซูมินก่อนเจซูมินคือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะครับที่ดูแลตับขับแอลกอฮอล์ใครที่มีปัญหาในเรื่องของไขมันในเลือดหรือว่าไขมันพอกตับนะครับผมมีผลเลยจะให้ดู ผลการไปตรวจค่าตับเป็นยังไงบ้างครับผลการตรวจ
เท่าที่ดูจากค่าตับที่ส่งมาให้ตอนนี้ ค่า AST และ ALT อยู่ในช่วงปกติครับ นั่นหมายความว่าตับของคุณทำงานได้ดี ไม่มีสัญญาณบ่งบอกถึงความผิดปกติครับ
โอเคฮะนี่บอกแล้วนะครับว่านี่ผลจากการที่ผมกินเจซูมินนะครับมาแมนว่ามาเว่าให้พี่ให้น้องว่าอุ้ย ถ้ากินอีหยังสินะครับพี่น้องฝากทุกท่านเลยนะครับเจซูมินนะครับนี่ผลการยืนยันจากการไปตรวจตับตรวจเลือดมาเรียบร้อยนะครับฝากด้วยนะครับสนใจก็ไปที่เพจเจซูมินแล้วก็ที่ LINE @lp22 เลยโอ้ยมาแล้วครับพี่น้องบรรยากาศบ้านๆเลยครับนี่ออกเลยจานวิกเทเลยจานวิกครับนี่กระซ้ายพ่อครัวได้ครับดิจานวิกนี่เนื้อ1,300ก็พูดนึงแล้วไปอันนี้เนื้อต้มตัวนี้
เนื้อต้มเอาอันนี้ขาไล่
เอาออกให้แล้ว
เอาลงพี่เนาะ
ก้อยสูตรศรีสะเกษมันสิต่างจากเมืองอื่นหมดเลยเพราะว่าเมืองศรีสะเกษเป็นเมืองที่ต้นหอมนี่หลายมาแม่
แม่นค่ะแม่นค่ะ
ก็เลยต้องใส่หอมหลายบ่
ต้องใส่หอมส่วนมากสิเน้นหอมแดงค่ะ
เฮ็ดแก้วก่อนบ่ครับนี่ให้ทีมงานเพิ่นอยากจุไหม
เฮ็ดแจ่วก่อนก็ได้ค่ะ
มาผมซอยให้ไหม
พริกบ่ค่อยเผ็ดดอกค่ะพริกศรีสะเกษพริกหวาน
บ่ครับ
ค่ะ
แต่ก่อนนี่เคยเปิดร้านมาก่อน
เมื่อก่อนเปิดร้านอยู่ระยองค่ะ ตอนนี้กลับมาอยู่บ้าน
ร้านก้อยหรือร้านก้อยร้านลาบบ่ครับ
ร้านขายมุ้งค่ะ
ร้านขายมุ้งเนาะ สิได้กินบ่เนาะมื้อนี้เนาะ ปลาบ่นี่เด้
เอาขอดีนะคะขอดี
นี่
ดีขวดนะคะ
ต้องน้ำจิ้มน้องพรดีงัวคูคนไทยมาโดนนี่ดีงัวที่ได้รับมาตรฐานเลย
ใส่ดีลงไปเลยเด้อค่ะ
อ๋อ ผมตายบ่เอาเรื่อง
ค่ะ
โอ้ดีใส่ปานนี้เลยแต่แม่
ใส่ค่ะใส่
แม
หลายๆมันขมเพ่ราะว่ามันสิไปตัดกับอันนี้เรา
มึงต้องอย่างสั่นเลย เนื้อนี่มีอันนี้ครับพี่น้องมีตับอันนี้เอาเนื้อต้มเนาะนี่เนาะอันนี้ขาลังน่องลาย ปาดเป็นตะขมคักแต่ ผมนี่ทาเบื้องการก้อยอย่างเดียวครับพี่น้องโอ้หมอนี่ไหมพูดนะ โอ้หั่นคือแต่ว่า พูดนะปาบปาบปาบ
เคยสูบมาก่อนครับ
มึงสูบใบมะกรูดนะ
ครับ
ใส่หอม
นี่
สูบใบมะกรูดใส่หอม
งานครับผม
<laughs> ว่าไปอีกแล้วบัดนี้ก็ใหญ่มาหึมาโพดเสียงกันเลย
อันนี้บ่เป็นเขียงได้
เอียงเคียง <laughs> เคียงบ่ เคียงปะเนี่ยเอาก่อนเพื่อสายจุเขาจะได้จุก่อน เฮ้ยนี่ เอาจะบาดกันนะเอา สิว่านี่ไหม รายการของเพิ่นวะ เนาะตับเป้ยงามขนาดเลยนี่ เนาะ จะคำกันนะมาสีเกตมา อ่ะ นี่ตอนงามๆ โอ้ยหวาน
กินตับก่อนนะครับ
เอ้ยตับงามคักอีหลีว่ะ
งามครับว้าพุ่นน่ะโอ้ตัว
นู่นน่ะ
<laughs> มึงก็เป็นสันนี่วะ ครับผม เอา
ลีเลียรถเตะเข่าโกรถ
มือเขียว
อาจารย์โยนมือพินนะในตำนาน
ครับผม เจ้าครับ
เนี่ยฮะนี่ก็เชฟใหม่ด้วยครับนะ เชฟใหม่เชฟใหม่
ใส่เกลือนิดนึงคนคนคน
ซ้ายนี่เกลือ
คนคนให้มันเข้ากันก่อน
เพื่อ ขาดเกลือบ่ได้เด้อไอ้บ้านเฮานี่
ค่ะ ถ้าขาดเกลือมันก็สิบ่เป็นรสชาติ
ครับ
มันสิกร่อยเราก็สิใส่ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว อาจารย์โยนี่สายต้มนะครับพี่น้องเคยศรีเกต
ครับผม
พริกป่น ใส่ผงนัวเนาะค่ะเนาะ
ผงนัว
ค่ะ
เสือ
คนคนคน
ที่มันแตกต่างคืออันไหนเนาะนี่ผมกำลังถ่ายเด้นี่พี่น้อง
อันแตกต่างคือเราสิเน้นหอมแดงนั่นล่ะค่ะเราใส่หอมแดงคืออันพืชของบ้านเราก็เลยเกษตรของบ้านเราเนาะค่ะพืชเกษตรบ้านเรา
ครับ
ขออันสีสันหน่อยค่ะ
ขอสีสันโอ้นี่แล้วมันบ่ครับนี่
ค่ะนี่คือแล้วแล้วเนาะค่ะเนาะ
บักนาวโอ้บักนาวมันหน่วยใหญ่อีหลีวะ เอาตักเลยแม่
อันนี้ก็สิชิมเบิ่งเด้อค่ะเด้อบัดนี้
เอาชิมครับ
มาค่ะโอเคค่ะ
เอาเลยเทจานเลยครับแม่ เสร็จแล้วครับสูตรศรีสะเกษว่าซั่น ก็ใกล้เคียงแหละผมมาแค่เพิ่นใส่หอมแดงใกล้เคียงเลยแค่เพิ่นใส่หอมแดงเข้าไปนี่
หอมแดงกินกับกินแกล้มด้วยค่ะ
มาพี่น้องเขามาบ่านี่กินจังใดกินใดเอาเลย
จะครับนะครับ
เอา
กินกล้วยกับข้าวเจ้า
ก้อยกับข้าวเจ้าครับพี่น้อง นะ ก้อยข้าวเจ้าว่าท่าน มันก็ได้อยู่แต่มันจะแปลกๆหน่อยมันคือเตาฮอกเนื้อเขาเลย โอ้เหนื่อยไหม งามเลย บอกแล้วน้องครับบรรยากาศเมื่อนี้ก็ มาศรีสะเกษมากินก้อยแบบศรีสะเกษลาบแบบศรีสะเกษกับวิธีการคือกันนะแค่เพิ่นใส่ต้นหอมบ่ได้กาฬสินธุ์ผมก็ใส่เพราะว่าต้นหอมเนี่ยคือศรีสะเกษเพิ่นขึ้นชื่อเนาะพี่น้องเนาะเอาโอเคคลิปนี้ฝากไว้นะครับผู้ใดมาทางศรีสะเกษก็ ลองมาเบิ่งเพิ่นกินกับข้าวเจ้าเอาคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ